สวัสดีครับ พี่น้อง ยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องนะ หลังจากเมื่อคืนนี่ไปใส่เบ็ดครับ เช้าเลยบ่ได้ขึ้นโคก ไปมาเลาะเบิ่ง บังเอิญพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตก มาก็ได้บ่มีภูมิขึ้นโคกครับ พอจะจอดรถได้ก็เหลียวเห็นเลยพี่น้องครับ สองอันครับ จูมเห็ดไข่ครับ ว่าเห็ดไผ่นี่แหละพี่น้อง จูมแรกพี่น้อง อยู่หม่องจอดรถเลยครับ ไปเบิ่งจูมสองกันมาที่นี่ ขึ้นสูงใส่สิมันบ่ไป คนมาเบิ่งทางไหนบู เบิ่งนี่ครับ อันหนึ่ง อุ้ย <laughs> อุบาทว์โพโลดอก ตรงนี้ อุ้ย สองอันเลยครับ อยู่ใกล้กัน สุดยอดพี่น้อง นี่แหละพุทธว่าขึ้นโคกก็ได้เห็ดเท่านั้น ลงน้ำก็ได้ปลาครับ ไปนาก็ได้เวียกครับ ได้เห็ดเขา หญ้าเขาหญ้าน้ำพี่น้องครับ อยู่ซื่อบ่ได้พี่น้อง ต้องหาอยู่หากินครับ คนอีสานบ้านเฮา พาเลาะเบิ่งเห็ดตะข้าวกันพี่น้อง จะได้ซุปได้ป่นบ่ หาไปเลาะๆนี่แหละครับ มื้อนี้บ่ฮอดกะตามาเอาถุงยางครับ ไปเลาะเบิ่งกันครับ พี่น้องเฮาก็ย่างเลาะเบิ่งหม่องเฮาเคยเอาล่ะครับ หม่องเฮาเคยเอาเฮาก็ย่างไปเบิ่งครับ ย่างหาเลาะเบิ่งกัน จั่งไปย่างไปเบิ่งทุกหม่องครับ แต่ว่าหม่องแรกต้องไปเบิ่งหม่องเคยเอากันพี่น้อง เลาะๆนี่แหละครับ เอาประจำครับ ไปปั๊มต้นไม้ มันจะเป็นไข่หน้าเลี้ยงพี่น้อง จุดใดจุดใดเขาต้องเบิ่งนะพี่น้องเด้อ พูดเด้พี่น้องเอ้ย เห็นนำบ่ครับ เห็นนำผมบ่ เห็นนำผมบ่ ไข่หน้าเลี้ยงครับ โอ้ย โอ้ย อยู่ในเรือพุ่น นี่ หน้าเลี้ยงเด้อนี่พี่น้องเด้อ หาเก็บไปเรื่อย เขาก็ได้ไปเรื่อยครับ มื้อนี้เสียมก็เอามาอยู่ แต่ว่าบ่เอามานำครับ วางไว้รถพุ่น หลายแนวมันเลยเปื้อของพี่น้อง มือถือแล้วก็หาเปิดหาเคลียร์ไปหม่องเคยเอาล่ะพี่น้อง ก้มกัวก้มกล้วยไปตันนี่แหละครับ มันจะออกอยู่เลาะๆกันนี่ล่ะพี่น้อง หม่องนี้เขาเคยเอาครับ ไปเลาะเบิ่งทางนั้นก่อนมาที่นี่ พอแล้วพี่น้อง ย่างไปย่างมา มาพ้ออีกแล้วครับ โอ้ย เบิ่งแน่ หัวกะพ่นพี่น้อง หัวกะโผล่ขึ้นครับ ขายาวเจินเถิดเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่จุ่มครับ เมื่อคืนนี่เขาหมู่ฝนตกเช้าแล้วสิพามาหาส่องเบิ่งมาไต่กันสิมันได้แต่ดอกบานแล้วพี่น้อง ดอกจุ่มเขาก็โผล่ครับ นี่มาสามสี่อันแล้วครับ ไปเลาะลงไปครับ เลาะหาลงไปสิล่ะ เห็นง่ายๆดอกพี่น้อง ถ้าผู้เคยหาครับ ผู้บ่เคยหาเห็นยากจักหน่อยนะพี่น้องนะ เลาะไปเรื่อยพี่น้อง เลาะหาเบิ่งอ้อมๆแล้วเขาก็ยังไปหม่องใหม่ครับ ไปเลาะๆนี่แหละ ไปเบิ่งนำกันหม่องอีกหม่องนึงครับ หม่องนี้เคยเอากันพี่น้อง อู้ นี่ในเพิ่น หมกกุกอยู่ในเพิ่นพี่น้องเอ้ยครับ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไป อู้ย น่าเหลืออีกแล้วพี่น้อง นี่ อันนี้หน้าเหลืองครับ เกิดหม่องละอันสองอันนี่แหละครับ เก็บเห็ดใส่ถุงยางมื้อนี้บ่ได้กระต่าครับ ตามในบ้านเอาไปใส่บู อันน้ำหา เอาไปเสี่ยงใส่บูยันมา ลักมาครับ รอเบิ่งทางนั้นก่อนมาสิเนี่ย เอาไปเรื่อยครับ ครับพี่น้อง หลังจากมื้อเช้านี่ ข้าไปยามเบ็ดพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ขึ้นมาโคกครับ เลยขึ้นมาหาเลาะลองเบิ่งว่ามันสิยังบ่ซั่นดอกครับ ว่ามื้อเช้าก็ยามเบ็ด มื้อคืนก็ยามเบ็ดมื้อคืนครับ จนฮอดตี 1 ตี 2 พี่น้อง เป็นปลา 20 กว่าตัวครับ ยามสองเที่ยว เที่ยวสามมันยามมื้อเช้าครับ มันเลาะเบิ่งเห็ด แต่มันพ้อซั่นดอก หมู่เพิ่นเก็บบ่เอา หมู่เพิ่นดอกเพิ่นบ่พ้อล่ะครับ บ้านที่มาแต่เจ้าของ เสียงแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นหากินคือกันครับ ต่างคนต่างหากิน คันบ่หาก็จักผู้ใดสิหากิน แต่บ้านเพิ่นก็เลยครับ สิซื้อแต่หมู่กินก็บ่ไหวล่ะพี่น้อง คนอยู่ผู้หนึ่งสองคนมันก็แม่นอยู่ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ครับ แต่เฮาก็ไปส่งเพิ่นครับ มันไปบ่ได้มาบ่ได้อีหลี หารอเบิ่งกันครับ สิมาอีกจักเก้าอันที่บ้านบ่ โอ้ย เซี่ยวๆ ทั้งล่างพุ้นพี่น้อง ไปเลาะไปเรื่อยครับ ย่างไปเรื่อยก็มาพ้อเห็ดเผิ้งเหลืองพี่น้อง เห็ดเผิ้งเหลืองเขากันครับ อยู่ในฮูพุ่น โอ้ย เผิ้งเหลืองก็เอา ว่าแต่มันเผิ้ง ว่าแต่มันเห็ดพี่น้อง อันนี้เห็ดเผิ้งนะพี่น้องนะ เห็ดน้ำผึ้งครับ มันเผิ้งแดงครับ บ่มีหมู่ดอก มันอยู่แปน เราไปหาไปเรื่อยก็ได้ไปเรื่อยครับ โคกนี่บ่ค่อยออกปานใดดอกครับ บ่คือโคกทางล่างครับ โคกทางล่างจะออกดีจักหน่อยครับ โคกนี่คนหลายพี่น้อง บ่ขาด เนี่ยแต่ยามคืนบ่ขาด หมู่ 9 หมู่ 10 ครับ ตลอด 24 ต่อไปเรื่อยครับ พุ่นพี่น้องอีกอันหนึ่งครับ ลุยพุ่น โอ้โห เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เก็บไปเรื่อยก็ได้ที่ละครับ เต็มมากเลย คิดอันนะพี่น้องเอ้ย พอสุกแล้วพี่น้อง หนึ่งตัวยังพอไข่อยู่ครับ หาเลาะเบิ่งหม่องใดหม่องมันเคยออกแล้วครับ เห็ดแดง เห็ดอันหนึ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งแดงครับ เก็บไปเรื่อยมันค่อยได้หรอครับ เก็บเห็ดดอกเดียวพี่น้อง นะครับ ลูกไผ่ พี่น้องพอถึงจากที่เนาะ ไปเลาะกันเรื่อยๆพี่น้อง พี่น้องก็ย่างมาหาเลาะเบิ่งหม่องมันเคยออกแล้วครับ โอ้ ดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ในเหมือนครับ โอ้ย จนว่าบาน สงสัยดอกนี้คนเดียวบ่พอ ไข่หน้าเหลืองครับ มึงนี้ จนบานแล้วพี่น้อง จนแมงกินขาเพิ่นครับ สงสัยแต่มันหมู่มาเมื่อคืนบ่พอแล้วพี่น้อง โอ้ย หอม ไป หามกันไปทีละพี่น้องเอ้ยครับ หาอยู่หากินไปครับ ดอกใดเพิ่นบ่เอาเฮาก็เห็นครับ กับดอกใดมันเกิดใหม่ครับ ดอกใดเพิ่นเห็นแล้วเฮาก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะเพิ่นเอาไปแล้วครับ ล้อมกันไปเรื่อยพี่น้อง ครับพี่น้อง ตะกี้ป่ามันนี่ออกหมดแล้วครับ พอดีเพิ่นเลยมาถอนมัน ถอนมันแต่แล้วมันนี่ก็ มันก็เลยเบรกออกครับ บ่ออก เพราะว่าดินมันแตกพี่น้อง ทีนี้พวกเราประมาณเลาะๆ เฮาสิลงเกี่ยวข้าวมันสิออกอีกทีหนึ่งครับ ให้ดินมันอยู่ก่อนเนาะ เห็ดหยังอ่ะ โอ้ย ไม่ออกอยู่กลางเดิ่นทั้งแดดแท้ โอ้ย เห็ดไข่คือกันล่ะครับ บานเทอเลยอยู่พี่น้องเอ้ย ออกตั้งเมื่อคืน จนฝนตกถือครับ มึงเนี่ย โอ้ย คนบ้ามันบ่ออก มันลักออกเป็นบางหม่องครับ สิไปเตะถุงยางพี่น้องมื้อนี้ <laughs> แหม จะว่าขี้ดินขี้ดอนครับ แดดเพิ่น ฝนตกล่างมันเมื่อคืนนี่พี่น้อง บ่แม่นล่าง ฝนตกสะครับ สะขี้ดินกันใส่เพิ่น นี่ เอาคือเก่าล่ะครับ ไปล้างออกเอา นี่ได้แล้วครับ ได้มาแล้วก็หลายเติบแล้วพี่น้อง จะเปลี่ยนแต่ถุงยางครับ ไข่ บ่ได้อยู่ดอกตูมสองสามอันครับ อ๋อ มีแต่ดอกตูม ดอกบานนี่สองสามอันพี่น้อง ก็สิหาไปเรื่อยแหละครับ หาเบิ่งหม่องใดมันเคยออกแน่ หม่องใดมันออก เฮาก็สิไปหาเบิ่งเรื่อยครับ หม่องใดมันบ่ออกเฮาบ่ไปครับ ย่างให้ล่าซื่อ หาเลาะๆ นำทุ่มต้นไม้ต้นไหลล่ะครับ ไปหากันเรื่อยๆ ครับ พี่น้องก็ย่างมาเบิ่งอีกหม่องหนึ่งก็มาพ้ออีกแล้วครับ นี่เห็ดเผิ้งแดงพี่น้อง โอ้ย สิว่าใหญ่หมดครับ แต่ว่าแข็งๆ อยู่ครับ เห็ดเผิ้งแดงนะพี่น้องเด้อ ซ้ำหมเหรอครับ เทอเลยเลย เก็บเห็ดใส่ถุงยางพี่น้องเอ้ย มุ่นก็มุ่นมานี่ละ ลองให้เบิ่งอีกครับ มันเคยออกเห็ดเผิ้งยาง เห็ดเผิ้งแดงแน่ เห็ดไข่หน้าเหลืองแน่ อยู่แจมกันอยู่รอๆ นี่แหละครับ น้องมาพ้อเห็ดเผิ้งแดงคือเก่าแล้วครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งแดงครับ โอ้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง สองอันครับ เอาอนุญาตเอาก็ได้พี่น้องนะ สามอันครับ เผิ้งแดงพี่น้อง ใหม่ๆหอนๆเลยพี่น้องเอ้ยครับ มาท่วม เก็บออกจาก เราก็ลงมาใต้โคกใต้ป่าสิล่ะครับ หาเลาะเบิ่ง เห็ดเผิ่งแดงนี่เห็นยากครับเพราะมันแดงก็เป็นสีใบตองพี่น้อง อนุญาตใส่ถุงขยางก็เดียวครับ พี่น้องออกจากขันมาฟังนี่ครับ มาฟังนี่มันมาพอเห็ดไข่พี่น้องเอ้ยเห็ดไข่เห็ดปวก นี่ เห็ดปวกครับ อุ้ย กำลังงามเลยพี่น้องกำลังงามครับ โอ้น่ะปวกตาบครับปวกตาบ ตาบเขาก็เก่าพี่น้อง หาเลาะไปเบิ่งเรื่อยๆท่านนี้ครับ เห็นอีกดอกเธอเลยอยู่บ่ ส่วนมากที่หามันเหงาไหมล่ะพี่น้องเพิ่นหลังจากเพิ่น กู้มันออกเลยครับ เดินไปกู้มันตะกี้นี่โอ้ยจนขั้นเจ็บพี่น้อง พอดีเพิ่นมา โครงการของเพิ่นก็ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะครับ เป็นเส้นลิขสิทธิ์ของเพิ่นมันก็สิเฮ็ดจังไดบ่เฮ็ดได้ล่ะครับ ว่า เป็นอำนาจของเพิ่นพี่น้อง เป็นสิทธิ์ของเพิ่นเพิ่นสิไถปลูกปอปลูกมันก็เรื่องของเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮาก็ห้ามเพิ่นบ่ได้ครับเพราะมันบ่เป็นที่สงวนพี่น้อง เป็นที่ของบุคคลครับ ไปหาเห็ดไปกันเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับหาไปหามาก็ย่างลงมาจนฮอดหม้องจอดรถพี่น้องครับ ได้หลายเติบอยู่ครับ เห็ดไข่แน่เห็ดเผิงแน่เห็ด สารพัดเห็ดล่ะครับ ส่วนมากเป็นเห็ดไข่พี่น้อง ที่ไปเบิ่งยาวกันได้หลายเติบอยู่ครับ เผิงมันสิดอกแง่ครับ ปวกเห็ดไข่หน้าขาวหน้าเหลืองครับ ก็จะได้ซุปอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ครับเพราะว่า เมื่อคืนนี่ข้าไปเก็บเห็ดก็เลยบ่ได้มาเก็บน้ำหมูข้าไปใส่เบ็ดครับ แต่มื้อเช้ามาก็เลยข้าไปยามเบ็ดก็เลยบ่ได้มาเก็บยามเช้า เลยมาสีสวยหน่อยครับหลังจากส่งลูกส่งตอบโรงเรียนแล้ว มาเก็บสวยก็ได้สวยก็แล้วพี่น้องเห็ดไผเห็ดมันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มันสิออกอยู่เป็นช่วงครับเฮามาออกท่ม มันยางมาท่มจนมันออกเฮาก็ได้ครับถ้ามันยางมาท่มจนมันบ่ออกเฮาก็บ่ได้พี่น้อง หมู่เพิ่นเก็บเห็ดดอกบานมันแล้วเฮาก็เอาดอกจุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เอา มันมาแน่แล้วพี่น้องพอได้อยู่ได้กินแล้วครับ ขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเด้อ ขอกำลังแรงใจจากพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนล่ะครับ อยู่ได้ก็ย้อนพี่น้องอยู่บ่ได้ก็ พี่น้องเอื้อนแล้วครับถ้าพี่น้องก็บ่เบิ่งเฮาเฮาก็อยู่บ่ได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะครับต่างคนต่างใส่กันครับ ผมก็เทศให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องก็เบิ่งไป ใส่กันไปทุกทางครับ แล้วมื้อนี้ก็เอาเพียงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ